สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยมก็จะมาทำซอสมะเขือเทศโฮมเมดนะคะ แล้วก็เป็นซอสมะเขือเทศสำหรับเบบีโดยเฉพาะ ซึ่งส่วนประกอบก็จะมีแต่วัตถุดิบธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารปรุงแต่งอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเด็กก่อนขวบเนี่ยไม่ควรจะกินอาหารที่มีเครื่องปรุงหรือว่ามีโซเดียมเยอะนะคะ ยมก็เลยจะทำเองค่ะ แล้วของก็ไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะคะ มีแค่สามอย่างง่ายๆนะคะ ก็คือหนึ่งมะเขือเทศค่ะ นี่นะคะใครจะมีลูกเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าแยมมามีลูกใหญ่ <laughs> แล้วก็แอปเปิลค่ะ แอปเปิลนี่พอดีว่าแยมอ่ะจะแบ่งอีกส่วนหนึ่งอะค่ะ เอาไว้ให้ลูกกินหลังมื้ออาหารด้วยนะคะ เพราะว่าแอปเปิลนะคะ เป็นผลไม้เนื้อแข็ง ถ้าแม่ๆคนไหนเนี่ยอยากให้ลูกฝึกหยิบจับกินเองนะคะ ก็จะต้องเอาไปนึ่งก่อนนะคะ ให้มันนิ่มๆนะคะ ไม่ให้กินทั้งแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงทำให้ลูกเนี่ยเอ่อติดคอได้นะคะ ต้องนึ่งก่อน ก็จะนึ่งแล้วก็เอามาแบ่งทำซอสด้วย แล้วก็อีกส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ให้ลูกกินหลังมื้ออาหารนะคะ แล้วก็นี่คือหอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่ซอยละเอียดนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ตั้งน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ลงไปต้มนะคะ ปุ๊บ แล้วก็จะต้มไว้แบบนี้นะคะ เสียเวลานะคะ เราก็จะใส่ซึ้งนะคะ ทำการนึ่งแอปเปิลกับหอมหัวใหญ่นะคะ ทีเดียวนะคะ มันอาจจะลอยนิดนึงเพราะว่ามะเขือเทศมันลูกใหญ่นะคะ <laughs> โอเค นี่นะคะ ปิดฝาเลย แล้วก็จะรอประมาณสัก อืม สิบห้านาทีน่าจะได้ค่ะ แต่ว่าไอ้ตัวส่วนของของแอปเปิลเนี่ยจะมีบางส่วนที่จะดึงออกมาก่อน เพราะว่าถ้าเกิด สิบห้า นาทีเนี่ยมันจะเละเกินไปนะคะ เอาไปให้ลูกหยิบกินไม่ได้นะคะ ชุดอุปกรณ์ทำอาหารลูกนะคะ ก็จะมีขนาดพอดีกับปริมาณการทำอาหารของลูก แล้วก็มีหลายฟังก์ชันนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ สอง ฟังก์ชันการใช้งานได้ในทีเดียวเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเอ่อขนอุปกรณ์มาใช้อะไรเยอะแยะนะคะ <laughs> ใครสนใจก็ซักมาทักมาสอบถามแยมได้นะคะ ก็บางทีก็มีพร้อมส่งเลย บางทีอาจจะต้องรอนะคะ เพราะว่าของชอบหมดค่ะ ของชอบขาด แล้วมันเป็นสินค้านำเข้าจากจีนนะคะ บางทีพอขาดแล้วมันต้องรอของนานนิดนึงนะ สนใจทักมาสอบถามได้เลย ราคาไม่แพง แล้วก็งานดีพรีเมียมค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ แอปเปิลนี่มันเหลือแค่สองชิ้นนะคะ เพราะว่าไอ้ส่วนที่เหลือยังตักออกไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละเกินไปค่ะ ที่เอาไว้ให้ลูกกินนะคะ ก็จะเหลือแค่สองชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ส่วนหอมใหญ่ก็โอเคนะคะ นี่ มาดูมะเขือเทศกัน ที่หรือยัง โอเค มะเขือเทศก็นิ่มดีแล้วนะคะ แม่ลองอย่างเงี้ยดูค่ะ มันจะต้องนิ่มเลยนะคะ ถ้าเกิดแข็งเนี่ยก็ต้ม ต้มต่อไปอีกหน่อยนะคะ อันนี้คือนิ่มดีมากแล้วนะคะ โอเค มันจะปิดไฟเลยนะคะ เราก็จะหยิบก็จะเอามะเขือเทศนะคะ มาน็อกน้ำเย็นไปแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือน้ำเย็นนะคะ จะน็อกน้ำเย็นแป๊บหนึ่งเพื่อที่ว่าเดี๋ยวยายจะทำการลอกเปลือกมันออกนะคะ ประมาณสัก สองสาม นาทีอะค่ะ ให้มันหายร้อนนะคะ ระหว่างที่รอมะเขือเทศให้มันหายร้อนนะคะ มันก็จะเอาแอปเปิลนะคะ เอามาหั่นให้มันชิ้นเล็กๆนิดนึง จะซอยตั้งแต่ในนี้ก็ได้นะคะ แต่ยังขี้เกียจไง เพราะว่ายังจะนึ่งไอ้ที่มันเป็นชิ้นของลูกด้วยนะคะ ก็เลยเอามาซอยข้างนอกนะคะ ก็ซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะไปบดง่ายๆนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเครื่องปั่นปั่นเลยนะ ส่วนน้ำแอปเปิลเนี่ยเก็บเอาไว้นะคะ ว่าน้ำก็จะมีความหวานจากแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำแอปเปิลเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ไม่ต้องไปทิ้งค่ะ มะเขือเทศก็เริ่มหายร้อนแล้วนะคะ ก็จะทำการแกะเปลือกออก ลอกเปลือกออกเลยนะคะ ข้างในยังร้อนอยู่นิดๆนะเนี่ย โอเค ลอกเปลือกออกแล้วก็หั่นแบ่งนิดนึงก็ได้ค่ะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ เพราะว่ามันเละละ <laughs> นะคะ รวมไปเลยนะคะ เปลือกทิ้งนะคะ หอมใหญ่ก็ใส่ลงไปรวมเลยนะคะ ค่ะ วิธีการบดของยำนะคะ มันก็จะเอามาบดผ่านกระชอนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ บ้านไหนมีเครื่องปั่นปั่นได้เลยนะคะ ปั่นละเอียดไปเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเหลวไปเลยนะคะ แต่ยังจะบดเอา ว่าก็ทำได้เยอะด้วยค่ะนิดเดียว ที่บดก็บดแบบนี้นะคะ บดแบบนี้ไปเรื่อยค่ะ มันก็จะมาออกข้างหลังเห็นไหมคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นเนื้อละเอียดอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ แม่แม่คนไหนบดข้าวลูกก็บดแบบนี้ได้นะคะ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นนะคะ บดแบบนี้ได้ใช้แรงหน่อยก็เลยแบบนี้โอเคค่ะน่าจะได้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวออกน่าจะยากแหละเนื้อค่ะที่เหลือจะเป็นไปก็เดี๋ยวเราจะไปตั้งหม้อนะคะตั้งหม้อเคี่ยวกับส่วนแบบนี้ค่ะมันก็ไปเหลือในหม้ออีกนะคะสองไปนะไม่ทิ้งค่ะเสียดายมากนี่ค่ะ มันก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เห็นไหม มันก็เอาหม้อไปล้างมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเทมะเขือเทศส่วนส่วนผสมที่เราบดไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ <laughs> เทลงหมดแล้วก็ถึงจะเเปิดไฟค่ะ เราก็จะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ คืออ่อนแบบอ่อนมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งกระทะตัวนี้นะคะ เป็นกระทะที่นำความร้อนเร็วมากนะคะ ก็คือแป๊บเดียวก็ร้อน แม่ๆถ้าเกิดใครสั่งไปใช้ก็ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ การทำอาหารลูกอะค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันร้อนเร็วร้อนแรงจริงๆ <laughs> ช่วยประหยัดแก๊สได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ยังก็จะเคี่ยวอย่างเงี้ยนะคะ เคี่ยวไปประมาณสัก อืม ห้าถึงสิบนาทีค่ะ เปิดไฟอ่อนเลยนะคะแม่ขา ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะคะ เคี่ยวจนกว่ามันจะเริ่มข้นๆเหนียวๆนะคะ ไอ้ที่มันเป็นแบบไม่ค่อยละเอียดมากมายเนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปกังวลนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเปื่อยไปอีกค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยนะคะ นะคะ มันก็จะเริ่มเดือด แม่ก็ต้องคอยคนไปเรื่อยอย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวไหม้ไม่รู้ด้วยนะ คนไปเรื่อยๆเลย นี่นะคะ ยำชิมแล้วนะคะ มันจะได้รสชาติคล้ายๆซอสมะเขือเทศที่เรากินกันเลยค่ะแม่ๆ นี่นะคะ เริ่มข้นแล้วนะคะ เริ่มข้นแล้วนะคะ ก็จะเคี่ยวต่ออีกนิดเดียวค่ะ แล้วก็จะพอแล้วนะคะ โอเคค่ะ ยำพอแล้วนะคะ แม่ๆ มันก็ข้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ นี่พอแล้ว มะเขือเทศหนึ่งลูกก็ได้ประมาณเท่านี้นะคะ แบ่งใช้ได้ประมาณสามครั้งเลยนะคะเนี่ย <laughs> วิธีเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ มาค่ะ เรามาทำการเก็บกันนะคะ ยำก็จะเก็บมันใส่กระปุกโหลนี้นะคะ เพราะว่ายังก็ไม่ได้เอาไว้ใช้หลายวันนะคะ ใช้ประมาณสักสองสามครั้งก็พอ ใส่กระปุกโหลแก้ว หรือว่าคุณแม่มีกล่องสำหรับเก็บอาหารเด็กอะค่ะ ก็ใส่ในกล่องนั้นก็ได้ หรือว่าแม่ที่มีบล็อกแช่ฟรีซใช่ไหมคะ เป็นบล็อกบล็อกเล็กๆอะค่ะ บล็อกสักบล็อกสักหนึ่งออนนะคะ แบ่งใส่บล็อกทีละหนึ่งออนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปแช่ฟรีซ แช่ฟรีซก็ทำให้เก็บได้นาน แล้วก็เวลาแม่จะเอามาใช้ก็หยิบมาใช้เป็นก้อนๆ ก่อนใช้ก็เอาไปละลายในไมโครเวฟนิดนึง หรือว่าจะอุ่นนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนแม่ๆคนไหนที่เก็บแบบนี้นะคะ ถ้าเก็บแบบนี้นะคะ ทีเดียวแบบนี้นะคะ แม่สามารถแช่ตู้เย็นนะคะ ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราจะใช้ก็เอาช้อนนะคะ ตักมาใช้ ตักมาใช้ แล้วควรเป็นช้อนใหม่ทุกครั้งนะคะ ใช้ช้อนใหม่ตักนะคะ ไม่ใช่เอาช้อนอะไรก็ไม่รู้มาตัก มันจะเป็นเชื้อโรคนะคะ ค่ะ ปิดฝาเลย เดี๋ยวยำจะเอาไว้ใช้ทำผัดสปาเกตตี้ให้ลูกนะคะ ได้ซอสมะเขือเทศนะคะ รสชาติเหมือนกันกับซอสมะเขือเทศที่ผู้ใหญ่กินเลยนะคะ คือคล้ายที่สุดแล้วค่ะนี่นะคะ แม่ลองทำดูแล้วก็ลองชิมดูนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ